แกะรอยขายตรงไทย อินเทอร์เน็ตตัวเร่ง MLM ในระยะเวลา 60 ปีของการเติบโตของธุรกิจเครือข่ายหรือ MLM นั้น ในช่วง 25 ปีแรก เป็นช่วงที่ไม่มีกฎหมายควบคุม และเป็นช่วงที่มีคนที่ตั้งใจทำธุรกิจด้วยเจตนาที่ดีและไม่ดีเข้ามาสู่ธุรกิจขายตรงเป็นอย่างมาก จึงเป็นช่วงเวลาที่จะต้องมีการปรับตัวของธุรกิจนี้กันอยู่พอสมควร จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2533 จึงเริ่มกระจายธุรกิจสู่มวลชนหรือ Mass Marketing ในการขยายตัวในยุคแรก ๆ ของธุรกิจเป็นการขยายตัวด้วยการบอกเล่าจากบุคคลต่อบุคคล แล้วขยายตัวกว้างขวางขึ้นอย่างทวีคูณด้วยแผนธุรกิจปกติของธุรกิจเครือข่าย แต่เมื่อถึงยุคที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทในทุกวงการมากขึ้น วงการธุรกิจเครือข่ายเองก็ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือในการทำงาน จนทำให้ธุรกิจเครือข่ายสามารถเติบโตอย่างรวดเร็วมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว ทั้งในส่วนบริษัทผู้ประกอบการ นักธุรกิจอิสระและผู้บริโภค สามารถติดต่อสื่อสารและทำธุรกิจกันได้อย่างเป็นอิสระบนโลกอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะนักธุรกิจเครือข่ายเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญอย่างมากในการปฏิวัติวิธีการช้อปปิ้งแบบส่งตรงถึงบ้าน โดยไม่ต้องไปห้างสรรพสินค้า อินเทอร์เน็ตจึงถือได้ว่าเป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้ธุรกิจเครือข่ายขยายตัวได้อย่างรวดเร็วครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ